เด็กผู้ชายอายุ สี่ ขวบเนาะตอนที่มาเริ่มรักษานี่ใกล้ๆ สี่ ขวบนะครับ เพราะว่ารักษาไปทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งแล้วใช่ไหมครับ อะไรครับครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วครับเนี่ยเราดูกันว่าในครั้งแรกที่น้องน้องมาเนี่ยโอ้โหอาการของออทิสติกเนี่ยคือค่อนข้างชัดเจนเลยครับนะโดยที่เริ่มต้นจากเรื่องการพูดพูดได้แค่คำเดียวเองนะครับนะพูดได้คำเดียวแต่ว่าเอาอย่างเงี้ยครับแต่พูดตรงสถานการณ์แล้วนะก็คือเป็นพัฒนาการด้านการพูดหนึ่งคำมาพอสมควรนะครับนะ ชอบจ้องมองสิ่งของมองพัดลมนะนี่คือพฤติกรรมซ้ำนะครับแล้วก็ แต่ว่ารับรู้คำสั่งต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ น้องเนี่ยเวลา ร้องไห้เนี่ย สามารถร้องไห้ได้ทั้งวันเลยนะครับเวลาเป็นนะแต่สนไม่ได้สนมากมายอะไรนักนะครับนะ ก็ ดูว่าน้องนี่มีอาการของออทิสติกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะเข้ากับเพื่อนก็ยังไม่ได้ดีมากนักเท่าไหร่นักก็เป็นออทิสติกแน่ทำการรักษากันผมเองก็ น้องเองเนี่ยทานยายาที่น้องทานเนี่ยปรากฏว่าเป็นยาที่ประมาณว่าให้ช่วย ลดความซนนะแต่ว่าจริงๆแล้วน้องไม่ซนมากนักนะ นะอาการเหมือนกับว่ามีอาการเรื่องราวของที่เราเรียกว่า hyper irritability คือ irritable หงุดหงิดง่ายถูกกระตุ้นง่ายนะครับพอหงุดหงิดง่ายถูกกระตุ้นง่ายเนี่ยตัว ยาที่เป็น aripiprazole เนี่ยนะครับยาตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มของยาต้านจิตเวชแบบอ่อนเนี่ย ก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ไปลดอาการของความซนไม่นิ่งหงุดหงิดตรงนี้ลงได้นะก็ก็คือมีการใช้ยาตัวนี้นะของคุณหมอคนนี้เนี่ยให้ให้ยาเป็นตัว aripiprazole มากินก่อนนอนนะครับแต่ก็สามารถควบคุมอาการของน้องได้บ้างนะครับผมเองเริ่มต้นการรักษาด้วย มาตรฐานการรักษาแบบที่ผมรักษาเด็กๆออทิสติกไปนะครับนะผลรักษาเป็นอย่างไรนะในสิบครั้งแรกพอมาติดตามกันเนี่ยนะครับก็พบว่าน้องเนี่ย ยังชอบพูดแบบปิดปากนะพูดหนึ่งคำแบบไปให้หมา อะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ชอบใช้นิ้วชี้ชี้นะชี้ชี้บอกความต้องการอยู่นะครับแล้วก็ยังมีความสนใจอะไรเป็นเรื่องๆนานๆเรื่องเดียวนานๆอยู่นะครับแล้วก็ น้องเนี่ยก็ ยังมีพฤติกรรมที่กระตุ้นตัวเองด้วยการมองชอบดูของหมุนๆนะจ้องมองสิ่งของนานๆนะครับนะแล้วก็อยู่บ้านก็ยังเล่นได้เรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามยังชอบเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าอยู่กับเพื่อนเป็นยังไงเนี่ยยังไงก็คืออยู่เข้ากลุ่มเพื่อนได้แต่อยู่กับเพื่อนแต่เล่นคนเดียวอยู่ในเพื่อนนะครับแต่ อาการอารมณ์ต่างๆเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมบ้างนะครับนะผมเองก็เริ่มต้นเริ่มให้การรักษาที่เข้มข้นขึ้นนะโดยเพิ่มจุดการรักษาเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งในการรักษารอบนี้นะครับนะ เสร็จแล้วดูสิครับว่าติดตามการรักษาไปจนครบ ยี่สิบ ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในน้องคนนี้ครับนะก็ สิ่งที่ตอบรับมานะครับก็คือว่ารู้เรื่องมากขึ้นนะรู้เรื่องมากขึ้นนี่ก็คือผมจะบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ executive function ก็คือสติปัญญาชั้นสูงของน้องดีขึ้นกว่าเดิมคำว่ารู้เรื่องที่มากขึ้นนั้นเนี่ยคือถึงขั้นที่เรียกว่าฟังกันมากขึ้นแต่ก่อนเนี่ยพูดบอกอะไรไปเนี่ยเหมือนฟังเหมือนฟังรู้เรื่องแต่ไม่ทำครับแต่ตอนนี้พูดบอกอะไรไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทำนะเช่นเช่นตอนที่ ไปทำกิจกรรมบำบัดนั้นนักกิจกรรมบำบัดบอกให้บอกว่า เอาแมส พอเขาถอดมาถึงปุ๊บก็จะถอดแมสแล้วก็ทิ้งไว้ตามนิสัยเดิมเลยก็บอกว่าหนู เอาแมสไปเก็บแมสนะเอาไปแขวนไปที่ตรงนั้นนะมีที่วางแมสอยู่นะตอนเข้ามาต้องถอดแมสเพื่อฝึกกันแต่ว่าตอนออกไปต้องใส่แมสกลับไปเหมือนเดิมนะเอาไปวางพอน้องวางเสร็จน้องก็วิ่งมาจะหาของเล่นเลยก็ นะน้องกิจกรรมบำบัดก็บอกว่า น้องมานั่งรอตรงนี้ก่อนนะเราฝึกพูดคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นน้องก็ไปนั่งรอได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย คำสั่งพวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยกว่าจะทำตามนี่นานมากเลยนะครับก็คือว่ารู้จักที่จะฟังคำสั่งฟังรู้เรื่องแล้วก็ทำตามมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับนะอย่างไรก็ตามเรื่องกระตุ้นตัวเองเรื่องที่ยังมีเรียงของหรือหงุดหงิดง่าย หรือว่ารอคอยรอคอยไม่ได้ตอนหิวข้าวนะ นะไปร้านอาหารเนี่ยถ้าหากว่าน้องไม่หิวเท่าไหร่นะครับน้องรอได้ รอได้แล้วนะครับนะเริ่มรอได้แล้วแต่ถ้าหิวนี่คือตรงไหนก็รอไม่ได้นะครับนะคือมีโมโหหิวประมาณนั้นนะครับนะยังคงทานตัวยา Aripiprazole เนี่ยจากคุณหมอให้เพิ่ม ซีซี ขึ้นมาจาก สี่ ซีซี เป็น ห้า ซีซี นะครับทานอยู่นะครับทำให้น้องเนี่ย ถึงแม้ว่ากลางคืนนอนหลับได้ดีขึ้นแต่ว่ากลางวันนี่ปรากฏว่ากลายเป็น ที่เนอร์เซอรี่เนี่ยคือไม่ค่อยยอมนอนตอนกลางวันนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือว่า ตัว Aripiprazole นั้นมันแปลกครับตอนที่มีความเข้มข้นสูงในกระแสเลือดเนี่ยมันเป็นตัวกดสมองครับ กดโดปามีนโดปามีนทำงานน้อยลง นะ แต่ว่าตอนที่ ความเข้มข้นของตัวยาลดน้อยลงเนี่ยนะตอนปลายๆเนี่ยกลายเป็นว่ามันไปเพิ่มการทำงานของโดปามีนได้นะครับนะทำให้ตื่นนะทำให้ไม่ยอมนอนกลางวัน เป็นเป็นซะอย่างนั้นนะครับในน้องนะก็ผมเพิ่มการรักษาตรงนี้เข้าไปโดยที่สามอยากจะให้ไปกระตุ้นนะในเรื่องของภาษาของน้องให้ ให้พูดได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเรื่องพูดของน้องนี่ถึงแม้ว่าเรื่องพูดเนี่ยจะดีขึ้นบ้างเนี่ยแต่ว่าหนึ่งคำที่จะหลุดออกมานี่โอ้โหค่อนข้างยากเลยยังค่อนข้างยากอยู่นะครับไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ ยังฝึกทำรูปปากอยู่นะนักฝึกพูดก็ยังฝึก ให้ให้ทำรูปปากอยู่เลยนะครับแต่การเขียนหนังสือเนี่ยซึ่งตามรอยปากได้ดีขึ้นกว่าเดิมผมเองก็เลยเพิ่มนะครับเพิ่มการรักษาจุดจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องของการทำให้การประสานงานกันของกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นซึ่งไปช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อที่ช่วยในการพูดของน้องด้วยนะครับในรอบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ครั้งถัดไปนะครับนะก็ติดตามการรักษากันว่าน้องดีขึ้นตามลำดับนะครับ